สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับ พรานเอสชีวิตกับธรรมชาตินะครับ นี่ พอดีว่ามี น้องมันมาเก็บเห็ดกันนะครับ พอดีว่ามาเจอผึ้งรังนึง ก็เลยพามาดูนะครับผม เดี๋ยวไปดูรังผึ้งกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับผม นี่ครับเห็นใกล้ๆนะครับ นี่ครับ นี่ ตรงนี้ผมเลยนะครับผม นี่ครับ ที่จับกล้องเอามาครับแต่ยืนลืมไม่น่ารถ ประจำเลยครับ <laughs> นี่ครับน้องมาเก็บเห็ดครับผม บอกว่าผึ้งมาเล่นไฟนะครับนี่ครับ มาเก็บเห็ดเห็ดอยู่ข้างล่างแต่ผึ้งอยู่ข้างบนนะครับผม ไม่รู้จะถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้เห็นได้หรือเปล่าครับเพราะว่าที่จับกล้องไม่ได้เอามาครับเอามาแต่ว่าไว้หน้ารถ เดินข้ามเขามาสองลูกแล้วครับ ไกลด้วยจะเดินกลับไปเอา ครับเดี๋ยวเราไปชมกันดูที่หลังนะครับ ลองตอกถอยขึ้นนะครับผมไม่มีกิ่งเลยนะครับต้น เอ็นเอ็นชะลูดไปหน่อยนะครับ นี่ครับโค้งๆนะครับ แต่มีเถาวัลย์ปกคลุมนะครับไม่รู้เถาวัลย์อะไรนะครับไม่รู้ว่าหนามหรือเปล่า ครับไว้เจอกันเลยครับผม ครับผม มาอัปเดตใต้รังอีกทีนะครับผม โอ้โหเมตรกว่าจริงๆนะครับมันซ่อนรูปนะครับผมผึ้งรังนี้ หมกอยู่ใต้เถาวัลย์นะครับ ยาวเมตรกว่าแน่นอนครับหัวน้ำยังใหญ่เลยนะครับผม เสียดายที่จับกล้องอยู่หน้ารถไม่ได้ไม้เห็นไหมครับ นี่ครับ หัวน้ำอูมเลยครับผมเนี่ย ปองเลยนะครับ สวยครับแต่ว่าน้ำหวานช่วงนี้ ไม่รู้จะดีหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวขึ้นไปลุ้นกันอีกทีนะครับผม ตอนนี้ผึ้งมัน เริ่มขยับปีกนะครับผม เดี๋ยวจะต้องเตรียมตัวจุดคบก่อนนะครับ ไว้ใจไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวพบกันอีกทีที่รังเลยนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับผม โอ้ ดูครับ โอ้ หลังใหญ่ด้วยครับผม ให้ดูใกล้ๆกันเลยนะครับผม มีน้ำไหม รู้สึกจะมีนิดๆนะครับผมสร้างใหม่นะครับ เห็นครับโอ้โห ตัวอ่อนก็ไม่มีนะครับ เดี๋ยวจะขอแค่น้ำนะครับ ตัวก็ปล่อยให้เขา มีหยอดรังไหม ไม่มีหยอดรังนะครับผม งานนี้ แห้วอีกแล้วผึ้งช่วงฤดูฝนปลายฤดูฝนนะครับ ครับผมเดี๋ยวขอตัดเลยนะครับ ที่จับไม่ได้เอามาให้ท่านผู้ชมนะครับ ไม่ได้เอามาให้ท่าน ไม่ได้จับกล้องให้ท่านผู้ชมได้ดูกันชัดๆนะครับผม เนี่ยให้ดูใกล้ๆกันเลยดีกว่าครับ โอ้เสียดายจริงหัวน้ำใหญ่เหมือนกันนะครับผม แต่น้ำหวานไม่มีนะครับ ครับ ขอปาดน้ำเลยนะครับผม